ให้กำลังใจตัวเองอย่างไรในวันที่รู้สึกแย่ค่ะ เริ่มจากการถอยออกมาจากสถานการณ์ที่ทำให้เราอึดอัดนะคะ เพื่อเป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองค่ะ จากนั้นให้ออกไปสัมผัสธรรมชาติแล้วก็แสงแดดอ่อนๆ อย่างเช่นออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ในสวนสาธารณะ หรือแม้แต่ระเบียงบ้านค่ะ ทำอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่ชื่นชอบนะคะ ขยับร่างกายอย่างอ่อนโยนด้วยการออกกำลังกาย การเดินเล่นเบาๆค่ะ สร้างโฮมสปาง่ายๆ ฉบับคนรักตัวเองนะคะ อย่างเช่น แช่น้ำอุ่น ทำสครับผิว หรือว่าพอกหน้าค่ะ อยู่กับสัตว์เลี้ยงแสนรัก ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือว่าน้องแมว ช่วยเยียวยาจิตใจได้อย่างมหัศจรรย์เลยนะคะ และอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนไม่ต้องคิดมากค่ะ แค่นอนพัก ฟังเพลงเบาๆ หรือว่าอ่านหนังสือเล่มโปรดค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม TNN Health ทุกช่องทางออนไลน์ เข้าถึงทุกสาระสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรค